สาร A อุณหภูมิลบ10 องศาเซลเซียสนำมาต้มเพื่อให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น 15 องศาเซลเซียส แล้วนำมาลดอุณหภูมิอีก 8 องศาเซลเซียส สุดท้ายสาร A จะเหลืออุณหภูมิเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้จริงๆ หวานหมูมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นเขาบอกว่ามีอุณหภูมิลบ10 องศา โอ้โห เย็นเจี๊ยบมาเลยนำไปต้ม แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องบวกอุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปอีก 15 องศา เสร็จแล้วไม่พอใจนะ ลดอุณหภูมิลงมาอีกทำให้มันเย็นลง แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องลบอีก 8 องศา พี่ขิมเขียนเลขลงมาเลยนะครับ ได้เป็นลบ10บวก15 และลบอีก 8 โจทย์ข้อนี้เล่นเรื่องการบวกลบธรรมดานะครับ พี่ขิมอยากให้สังเกตลบ10 กับลบ8 จริง ๆ แล้วมันเหมือนการติดหนี้ ส่วนบวก 15 ธรรมดาเหมือนเราได้รับเงินเข้ามา เอาส่วนที่ติดหนี้คิดกันก่อนนะครับลบ10 กับลบ8 รวมกันเราจะได้ลบ18 บวก 15 เพิ่มเข้าไป แสดงว่าก้อนนี้หักลบกลบหนี้กันแล้วได้เลข 3 แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าในส่วนที่ติดหนี้ยังมีค่าเยอะกว่า แสดงว่าเลข 3 ที่ออกมาเนี่ยเป็นฝั่งของติดหนี้นะครับหนี้ยังหายไปไม่หมดนะ ดังนั้นมันก็คือเลขลบ3เราจะตอบข้อ 2 นะครับ